ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง อย่าบูดอย่าบึ้งเนื้อทอง อายนอนด้วยความจำเป็น ตามคำสัญญา จะมาหาเมียแต่เว้น แต่แล้วมีเรื่องจำเป็น เห็นใจอาย แน่ควันยืน กิน เหล้าเมาจนมาบ่ได้ อยากขับรถยานตามเสาไฟ อายจึงนอนโรงแรมค้างคืน อย่าเข้าใจผิดคิดว่าผัวนอนกับหญิงอื่น อายนอนคนเดียวทั้งคืน คิดถึง เมียแทบขาดใจ ฝากเงินธนาคารยังมีดอกเบี้ย แต่ฝากเงินนับเมีย ขอยากลำบากหัวใจ ขอเงินหน่อยนะ หน้าเมียมีแต่อายถ้าเบิกเงินเดือนเมื่อไร จะคืนให้ อย่าได้กังวล ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง ต่อไปนี้อายขอรับรอง จะบ่ทำอีกแล้วหน้ามน อายนอนคนเดียวบ่มีหญิงใด เกี่ยวปน ถ้าหากอายนอนสี่คน สาบานให้ฟ้า ผ่าเตียง <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับโยปะแน่เฮ้ยผลงานเพลง ขอเงินเมียไปเสียค่าเหล้าเย้ไม่ใช่นะฮะขอเงินเมียไปเสียค่าห้องนะครับนะเป็นงานเพลงของอ่าคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะไอ้หนุ่มจอมชี้แห่งอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับนะฮะก็หยิบเอามาฝากท่านในช่วงรายการไลฟ์สดรถสวยๆโดยทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังจัดให้อีกแล้วครับท่านนะฮะอ่ะจุงกะ กราบสวัสดีสำหรับ แฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับพร้อมทั้งกราบสวัสดีไปยังแฟนๆทางช่อง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วกับกระผมเด็กชายชัยหนุ่มรูปหล่อที่สุดในสามโลกครับเนี่ยสมบัติเจงกีมาไบโลโมดาลติดเอ้ยนะฮะวันนี้ผมมีรถ มาให้ท่าน ได้ดูกันเป็นรถทำมาหารับประทานเย้ ทำมาหากินไม่ได้บอไม่ได้นะเราเป็นคนไทยเราต้องพูดให้มันสุภาพนิดหนึ่งนะทำมาหารับประทาน <laughs> ทำไมเราเพราะว่ามันเป็นรถปิกอัพหัวเดียวหรือว่าปิกอัพตอนเดียวอเนกประสงค์มาพร้อมกับตู้ทึบมาตรฐานนะฮะหรือว่าถ้าท่านไม่อยากได้ตู้ทึบอยากจะเปลี่ยนเป็นคอกบรรทุกเราก็จัดให้ยกตู้ทึบลงแล้วก็ใส่คอกบรรทุกให้หรือ ถ้าท่านไม่เอาทั้งตู้ทึบไม่เอาทั้งคอกบรรทุกอยากได้แค่รถ ไปใช้งานเราก็มีส่วนลดให้อีกเป็นหมื่นนะครับนี่คือรถกระบะ ISUZU D MAX สองจุดห้า Spark ปี สองพันสิบสาม ครับนะรถบ้านเดิมๆอีกแล้วครับท่านมาพร้อมกับกระทะผ่ายางบรรทุกนะฮะแล้วก็ตู้ทึบมาตรฐานเลยนะครับนะฮะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวกันได้เลยกับรถคันนี้นะฮะและพิเศษสุดๆธนาคารแถมฟรีประกันภัยให้ท่านด้วยนะครับข้างในเบาะหนังแอร์เย็นเจี๊ยบวิทยุมีเพลงให้ฟังเพราะๆนะครับเครื่องฟิตเกียร์ดีชาสซีสวยช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ่อดาวศูนย์บาทนะฮะหรือว่าฟรีดาวนั่นเองลูกค้าเครดิตดีๆนะฮะผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละ แปดพัน กว่าบาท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 เยีย <laughs> สนอมบาทสนอมสนอกสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยทางช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านนะฮะหรือจะโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ก็ได้นะฮะหรือจะ เข้าไปดูทางช่อง YouTube แล้วก็ทักกันเข้ามาทางช่อง YouTube ของ Pakorn รถบ้านก็ดีนะฮะท่านเข้าไปที่ YouTube แล้ว พิมพ์เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัว P ตัว A ตัว K ตัว O ตัว R ตัว N Pakorn นะครับแล้วก็เว้นวรรค พิมพ์เป็นภาษาไทยบ้างนะฮะคำว่ารถบ้านอำเภอกระสังนะครับแล้วก็กดเข้าไปท่านก็จะเห็นทุกคลิปทุกการไลฟ์สดผมจะอัปเดตให้ท่านได้ดูเกือบทุกวันนะครับนะอ่ะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับทุกอย่างเป็นไปได้ออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเอง คือรถกระบะเดียวรถกระบะหัวเดียวเอาไปไว้ใช้งานวิ่งส่งของวิ่งส่ง พัสดุวิ่งส่งวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมไม่เอ่ยนามนะฮะหรือจะ วิ่งรับเหมาทำไฟทำแอร์รับเหมาก่อสร้าง ส่งของ ขายของตามคลองถมตามตลาดนัดหรือจะเอาไปใช้ส่วนตัวอื่นๆได้หมดนะฮะเรียกว่าหาเลี้ยงตัวเองด้วยรถคันนี้ส่งงวดก็ คือเอาไปปุ๊บเนี่ยเอาไปรับจ้างหรือเอาไปต่อยอดในอาชีพเนี่ยได้เงินส่งงวดเองแล้วยังมีเงินเหลือให้กับเจ้าของอีกนะครับนี่คือรถที่เราเอาไปไว้ใช้งานเพื่อต่อยอดในอาชีพของท่านได้สบายๆเลยอ่านะครับอ่ะดูรถกัน ชมนะครับชมหน้าเออ ISUZU นะฮะทะเบียนผอพึ่งทำรังนอหนูขวควายหกเก้าสองอุบลราชธานีนะครับนะมาพร้อมกับตู้ทึบมาตรฐานเลยนะครับนะ เออล้อพร้อมบรรทุกนะฮะอาจจะเปื้อนโคลนนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักเลยเอาซะดินข้างหน้าเราสุดนะฮะ นี่ฝนตกหนักจริงๆนะครับอ่ะดูด้านในกัน เบาะหนัง นะฮะแล้วก็ แอร์เย็นสบายวิทยุมีเพลงให้ฟังเพราะเพราะนะฮะกีธรรมดานะครับ นี่ตู้ทึบนะ แต่ถ้าท่านไม่เอาตู้ทึบจะเปลี่ยนบรรทุกก็ได้ไม่มีปัญหาล้อ กระทะผ่ากระทะผ่านะฮะแล้วก็ยางบรรทุกนี่เขาเรียกว่ากระทะผ่ายางบรรทุกไม่ต้องห่วงบรรทุกได้เต็มอัตราศึกนะฮะชัดสีแน่นๆโชคอัพกับแหนบใช้งานได้เป๊ะเวอร์นะฮะ นี่นะฮะตู้ทึบ ใช้งานได้ดีมีที่ล็อกพร้อมหมดทุกอย่าง นะครับนะ เอออ่ะเนี่ยเมื่อวานดินซุดนะครับฝนตกหนักจริงๆนะฮะฝนตกหนักนะฮะดินซุดเลยนะครับนี่ อ่ะนะฮะ ดูด้านในกัน นี่นะครับ อุปกรณ์ใช้งานได้หมดครบทุกอย่างนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เตาะชึ่งนี่ นะฮะแอร์เย็นสบาย นี่อัตราเร่งไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่นะครับ เครื่องยนต์เป๊ะเวอร์เลยนะฮะเออ นี่นะครับ เครื่อง นะฮะเครื่องเอ่อ สองจุดห้า นะฮะเครื่อง สองจุดห้า นะครับนะ นี่ ท่านดูได้เลยนะครับแผ่นกันร้อนยังเป๊ะอยู่นะฮะ นะครับ เครื่องฟิตเครื่องฟิต ฟิตเปรี้ยว่างั้นเถอะถ้านักมวยเขาบอกฟิตเปรี้ย <laughs> เออเอานะครับท่านใดที่สนอกสนใจอยากได้เอาไปไว้ใช้งานเพื่อต่อยอดในอาชีพเพื่อ เสริมหรือว่าเพื่อหารายได้ให้กับตัวท่านเองเนี่ยคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าออกรถฟรีดาวน์นะฮะฟรีดาวน์คือพูดง่ายๆท่าน มาเอารถคันนี้ไปเนี่ยท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะฟรีดาวน์นะเสร็จปุ๊บ ท่านเอาไปวิ่งทำมาหากินเลยหนึ่งเดือนแรกเนี่ย นะท่านวิ่งทำมาหากินเนี่ยท่านได้ค่าส่งงวดแล้วนะเออเพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องคิดอะไรมากนะท่านไม่ต้องคิดอะไรมากเลยมาเท่ากับว่าท่านมาเอารถไปใช้ ก่อน เออ บัญญัติโตก็คือโมยัวตัวเปรอสันจะยัวตัวเปรอรวยก็ บานสตางคาชนูลก็ ได้แค่ส่งงวดได้แค่ส่งงวดบาทมันบ้าลูกสตางค์คุณเองหน้ามาดมเลยบาทไม่ต้องลงทุนควักสตางค์ตัวเองมันดีไหมเรานะดีนะส่วนตัวผมผมว่าดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับ ISUZU D MAX สองจุดห้า Spark ปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับนะสนอกสนใจมาดูรถมาทัก มาทดลองขับมาเรียกว่ามาจะแก้สกิลจะโคดูด้วยตัวท่านเองเลยที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านนะฮะสาขาบ้านว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะติดกับถนนลาดยางเส้นสองสองหกสายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นี่แหละนะครับถนนสี่เลนเลยที่ผมกำลังยืนพูดอยู่นี่แหละนะฮะอีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่ตัวอำเภอกระ ข้ามทางไปไปปุ๊บเลี้ยวขวานิดเดียวสังเกตซ้ายมือจะเห็นป้ายใหญ่ๆนะฮะบริษัท Pakorn รถบ้านจำกัดมีรถยนต์จอดหน้าร้านให้เป็นที่สังเกตนะทั้งสองสาขามีพนักงานขายหน้าตาดีมีรอยยิ้มมีน้ำดื่มเย็นๆกาแฟร้อนๆโอวัลตินร้อนๆไว้คอยบริการท่านนะเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจต้องที่ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังเท่านั้นครับบริหารงานโดยเสี่ยปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวง สวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับนะที่หนึ่งในโลกบัตรที่หนึ่งมาโลปีเดิมกิก็ที่หนึ่งมาอำเภอกระสังแต่ว่ายอดขายเป็นที่ยอมรับเออยอด ปังปังคุณภาพเป็นที่ยอมรับแล้วก็ การบริการดีเยี่ยมแล้วยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านมาไว้ขายให้ท่านนะเขาก็เลยเลื่อนขั้นให้เป็นที่หนึ่งในโลกครับนะอ่ะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังทุกอย่างเป็นไปได้นะฮะ ISUZU D MAX สองจุดห้า Spark ปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับมาพร้อมกับตู้ทึบมาตรฐานโลกแล้วก็ กระทะผ่ายางบรรทุกนะฮะหรือว่าถ้าท่านไม่เอาตู้ทึบท่านอยากได้บรรทุกเราก็เปลี่ยนให้ได้ไม่มีปัญหาครับราคาแค่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์เลยสำหรับเครดิตดีๆแล้วก็ธนาคารแถมฟรีประกันภัยด้วยนะฮะผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่งอยากได้รถโทรมาเด้อนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จูกะจุงกะสวัสดีครับ